สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟ้าใสฟอร์ดอีกแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดซัมดาบี้สุขาภิบาลสามนะคะ วันนี้นะคะฟ้าใสค่ะจะพามาดู Everest Titanium Plus ตัว สี่คูณสี่ คันนี้นะคะ ว่าเราแต่งชุดแต่งอะไรเข้ามาบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะคันนี้นะคะเราได้ทำการ wrap สีนะคะ เป็นสีเทาแลมโบนะคะ ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวแรปเตอร์เลยนะคะ แต่ว่าสีเดิมๆของเขาคันนี้นะคะ จะเป็นสีเทาดำนะคะ แล้วเราก็ได้เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้า F O R D นะคะ อันนี้เป็นสีดำเงานะคะ พร้อมกับไฟสามดวงบนกระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้ทำการติดตั้งนะคะครอบไฟหน้าเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันให้เข้ากับตัวกระจังหน้าเลยนะคะ ส่วนสเกิร์ตด้านหน้านะคะ จะเป็นของชุดวิกเตอร์นะคะ ไฟหน้าของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะคะ จะเพิ่มความสว่างและลดความสว่างนะคะ ตามความเร็วของรถนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ เพิ่มความสว่างขณะเลี้ยวนะคะ หักพวงมาลัยซ้ายติดซ้าย หักพวงมาลัยขวาติดขวานะคะ อันนี้คือปกตินะคะ เขาจะทำงานที่ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรขึ้นไปนะคะ ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์นะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ คิ้วล้อจะมาพร้อมกับชุดวิกเตอร์เลยนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะ เราได้ทำการเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ออฟเซ็ตของล้อแม็กนะคะ จะอยู่ที่ลบห้านะคะ จะเป็นลาย A Vampire นะคะ ส่วนยางจะเป็นยาง Toyota นะคะ ซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ อันนี้จะเป็นยาง อาร์ ที นะคะ แล้วก็ได้ทำการยกเพิ่มขึ้น หนึ่ง นิ้วด้วยค่ะ แล้วก็ได้ทำการติด ครอบกระจกมองข้างเพิ่มมาด้วยนะคะ จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันนะคะ เดิมๆนะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ จะมีระบบ blind spot มาด้วยนะคะ ส่วนครอบมือเปิดกับเบ้ามือเปิดนะคะ ได้ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสีดำเงาเหมือนกันนะคะ ให้เข้ากับหูกระจกมองข้างเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันเลยนะคะ หลังนะคะ สเกิร์ตนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตของวิกเตอร์นะคะ จะเป็นปลายท่อเลขแปดนะคะ แล้วก็สปอยเลอร์นะคะ เราติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ข้อไฟท้ายนะคะ ก็เป็นดำเงาเพื่อให้เข้าเซตกันเลยนะคะ ราคารุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบนะคะ เกียร์ สิบ สปีด แรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ชุดแต่งแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากทดลองขับนะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 สี่ สอง หนึ่ง สาม แปด สี่ ติดต่อฟ้าใสได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากลูกค้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องฟ้าใสฟอร์ดด้วยนะคะ